ในระยะเดือนหนึ่งมีชาวบ้านถูกพวกโจรฆ่าตายไปกว่า100 คนแล้ว โดยที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่เคยยื่นมือเข้าไปช่วยปราบปราม ทำให้มีการลงขันตั้งค่าหัวเสือสนธิสูงถึง 20,000 บาท แต่กระนั้นก็ยังไม่สามารถทำอะไรเสือสนธิได้ ในขณะที่อำเภอศรีมหาโพธิ์กำลังจะกลายเป็นเมืองเถื่อนนั้น ราษฎรตำบลท่าตูมตำบลหัวว่า และตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีประมาณ500 คน ได้เช่ารถเมล์และรถบรรทุก5 คัน เดินทางเข้ามาร้องทุกข์ต่อจอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ในตอนเช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2507 โดยมีนายเปล่งตรงเป้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลศรีมหาโพธิ์ กับนายนาคค้ำชูอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลหัวว่า เป็นตัวแทนเขายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ว่า ขณะนี้ชาวบ้านศรีมหาโพธิ์กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากโจรผู้ร้าย ที่เข้าปล้นสะดมไม่เว้นแต่ละวัน เวลาเดียวกันก็ไม่เคยได้รับความเหลียวแล หรือคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามโจรผู้ร้ายแต่อย่างใด ปรากฏว่าในระหว่างที่ตัวแทนของราษฎรกำลังเข้าร้องทุกข์ โดยมีราษฎรที่เดินทางมานั่งเรียงราย รอพบนายกรัฐมนตรีอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลอยู่นั้น พลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์อธิบดีกรมตำรวจพร้อมด้วยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนาย ได้รุดเข้าพบกับราษฎรผู้ร้องทุกข์ และรับเรื่องร้องทุกข์จากราษฎรอำเภอศรีมหาโพธิ์โดยตรงทันที จากการสอบถามของพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์อธิบดีกรมตำรวจ นายเปล่งกับนายนักและราษฎรหลายคน ได้ร่วมกันเปิดเผยความเดือดร้อน ที่พวกตนได้รับต่ออธิบดีกรมตำรวจ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 เป็นต้นมา ได้มีโจรผู้ร้ายเข้าปล้นสะดมราษฎรใน3ตำบลนี้ไม่เว้นแต่ละวัน ได้ฆ่าราษฎรตายไปแล้วกว่า100 คน ซึ่งพฤติกรรมของคนร้ายที่เข้าปล้นแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ขณะเดียวกันสาเหตุที่โจรผู้ร้ายชุกชุม ก็ดูเหมือนจะมาจากเจ้าหน้าที่ปกครองไม่เคยให้ความสนใจ หรือทำการปราบปรามแต่อย่างใด นอกจากนี้นายเปล่งผู้ใหญ่บ้าน ได้นำตัวราษฎรหลายคน ที่เพิ่งถูกปล้นมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา เข้ามาเล่าเหตุการณ์ให้อธิบดีกรมตำรวจฟังด้วยตนเอง ซึ่งในจำนวนนี้มี นายแป้นพิมพันธ์อายุ 29 ปี เป็นชาวบ้านตำบลศรีมหาโพธิ์ ถูกโจรเข้าปล้นและยิงบาดเจ็บที่ขา ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อนายเชื้อสว่างชาติ ถูกยิงตายเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม สำหรับราษฎรรายล่าสุดที่ถูกปล้นคือ นายชม้อยจันทร์ผลอายุ 57 ปี อยู่บ้านหนองไผ่ลาน ถูกปล้นเมื่อคืนวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เอง เหตุร้ายที่เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน อีกทั้งกำลังจะทวีมากขึ้น ทำให้พวกเขานอนตาไม่หลับจำต้องเดินทางเข้ามา เพื่อขอให้ช่วยส่งกำลังไปปราบปราม และให้ความคุ้มครองแก่พวกราษฎรทั้ง3ตำบลด้วย ภายหลังจากพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมตำรวจ รับเรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎรผู้เดือดร้อนแล้ว ได้นำราษฎรจำนวน 500 คน ขึ้นรถมายังกรมตำรวจปทุมวัน สั่งจัดอาหารเลี้ยงที่โรงอาหารตำรวจสันติบาล เพื่อให้ราษฎรผู้ได้รับความเดือดร้อนพักผ่อนกินอาหาร ก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังจังหวัดปราจีนบุรีในตอนบ่าย พร้อมกันนั้น ได้สั่งการมอบหมายให้ พลตำรวจตรีพจน์เพกานันท์ ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล ดำเนินการสอบถามหาข้อเท็จจริง มูลเหตุความเดือดร้อนจากราษฎร ผู้รู้เรื่องดีจำนวน 8 คนคือ หม่อมราชวงศ์พัฒนามาลากุล อาจารย์โรงเรียนในจังหวัดปราจีนบุรี นายสุภาพรุ่งสวัสดิ์ นายนาคค้ำชู อดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลหัวว่า นายกัวหิรันวงศ์นายเปล่งโชติโก ผู้ใหญ่บ้านตำบลศรีมหาโพธิ์ นายสูงพาติวานิช นายสุจินรามสุวรรณ และนายจำลองซื่อตรง พันตำรวจเอกพิเศษชัชวางกูล รองผู้บังคับการเป็นหัวหน้าสอบสวน ร่วมกับพันตำรวจเอกอารีกรีบุตร ผู้กำกับการตำรวจสันติบาลกอง2ได้เร่งทำการสอบสวนเป็นการด่วน เพื่อประมวลมูลเหตุความเดือดร้อนเสนออธิบดีกรมตำรวจให้ทันในเย็นวันเดียวกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆจะนำเสนออีกครั้งในตอนเช้า เพื่ออธิบดีกรมตำรวจจะได้นำข้อเท็จจริงทั้งหลาย เสนอให้นายกรัฐมนตรีเพื่อสั่งการต่อไป ดังนั้นเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2507 จึงได้มีคำสั่งด่วนจากกองบัญชาการตำรวจภูธร แต่งตั้งให้พลตำรวจตรีชนะวงศ์ชอุ่ม ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธร เป็นผู้อำนวยการปราบปราม พร้อมด้วยพันตำรวจตรีวีรพลสุริยะพันธ์ หัวหน้าแผนกสืบสวนและสอบสวน กองกำกับการ2กองบัญชาการตำรวจภูธร และนายสิบพลตำรวจกลุ่มหนึ่ง มีการประชุมวางแผนกันอย่างเคร่งเครียด และหลังจากนั้นก็ได้มีการปฏิบัติงานอย่างฉับพลันทันที โดยมีกำลังตำรวจเกือบ100 คน ได้ถูกส่งแยกแยะออกไปหลายสาย สู่จุดหลายจุดที่ได้รับรายงานถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มโจร100 ศพ หน่วยปราบปรามได้ทำการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย ที่จะอยู่ร่วมในกลุ่มโจร100 ศพคือ นายเดชพรหมจันทร์กับนายมาลีปราบผ่าน วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมเพิ่มได้อีกหนึ่งคนคือ นายปรางจันเลิศ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเสือสนหัวหน้าโจรกลุ่มนี้ จากการสอบสวนปรากฏว่า ภรรยาของนายปรางเป็นญาติของเสือสนด้วย ครั้งแรกมีลูกน้องของเสือสนถูกจับแค่4คนเท่านั้น ต่อมาก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็ยังไม่สามารถตัดกำลังกลุ่มโจรก๊กนี้ให้ลดลงได้สำเร็จ สมุนเสือสนคนหนึ่งกล่าวชื่นชมลูกพี่ว่า เสือสนเป็นคนกว้างขวางมีที่หลบกินอยู่หลายแห่ง ตั้งแต่ปราจีนบุรีจดชลบุรีและฉะเชิงเทรา ส่วนมากเป็นพวกเด็กหนุ่มที่เสือสนเคยได้เกื้อหนุนมา เสือสนมีความทรหดสมศักดิ์ศรีเสือ เวลานอนต้องใช้ธูปจุดเสียบที่นิ้วเท้า พอธูปใกล้หมดไฟธูปก็จะจี้ทำให้ประสาทตื่นตัว นั่นเป็นการปลุกตัวเองให้ตื่นอยู่เสมอ นายมานะชัยลูกน้องเสือสนอีกคนหนึ่งเล่าว่า ไอ้สนมันฉลาดทุกครั้งที่มันออกปล้นจะต้องมีเด็กหนุ่มร่วมปล้นด้วย โดยเฉพาะพวกที่เป็นนักเลงหัวไม้ มันจะตอบแทนค่าปล้นด้วยของกำนัลที่ถูกใจ เช่นนาฬิกา ปากกา วิทยุ เข็มขัดเงิน เสื้อผ้า ส่วนเงินนั้นไม่มีวันหรอก ฝ่ายทางเสือสนพลมา พอทราบข่าวตำรวจยกกำลังมาปราบ ก็เตรียมสะสมอาวุธทันสมัยและกระสุนปืนไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อปักหลักสู้ตายคารัง สภาพของรังโจรเป็นหมู่บ้านใหญ่คือ หมู่บ้านหนองหูช้าง ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ชาวบ้านทั้งหมดเป็นญาติของเสือสนทั้งนั้น ส่วนที่ไม่ใช่ก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเสือสนด้วย จึงยากแก่การที่ตำรวจจะสืบข่าวการเคลื่อนไหวของฝ่ายโจร สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ หมู่บ้านหนองหูช้างแห่งนี้ ยังเป็นหมู่บ้านเดียวที่ตั้งอยู่อย่างสงบสุข ไม่เคยมีการถูกปล้นสะดมเลย ทั้งๆที่หมู่บ้านอื่นรอบนอกถูกปล้นจนหมดตัว เดือดร้อนแสนสาหัส กำลังตำรวจผสมทั้งจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราและกองปราบปรามสามยอด กับกองปราบปรามตำรวจภูธร ภายใต้การนำของพลตำรวจตรีชนะวงศ์ชอุ่ม ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธร ยังคงขับเคี่ยวตามล่ากลุ่มโจร3จังหวัด เสือสนพลมากันอย่างเอาเป็นเอาตาย ตำรวจที่ยกมาสมทบกันในครั้งนี้มีประมาณ200คน ได้ชุมนุมนัดพร้อมกันที่สปอ.ศรีมหาโพธิ์ จนกระทั่งเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤศจิกายน ซึ่งได้จัดไว้เป็นหมู่หมู่ละ 6 คน รวม 15 หมู่ ได้พุ่งสู่ 15 จุด บุกป่ารายล้อมบ้านเสือสน จนกระทั่งเช้าตรู่จึงได้ตรวจค้นพร้อมกัน ส่วนกำลังตำรวจผสมหน่วยอื่น ก็กระจายเป็นปีกกำแพงสี่เหลี่ยมโอบ ตั้งแต่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วบุกตะลุยจากอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี บีบเข้าไปหาที่ตั้งชุมโจร โดยกระจายกำลังเดินหน้ากระดานค้นทั่วบริเวณป่าด้วย พลตำรวจตรีชนะวงศ์ชอุ่ม ให้เฮลิคอปเตอร์ของกรมตำรวจบินตรวจตราอยู่ตลอดเวลา ผลการกวาดล้างตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งเกือบเที่ยงวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจรังโจร15 แห่ง ในหมู่บ้านคลองสมตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี อันเป็นหมู่บ้านของโจร ไม่ปรากฏว่าพบเสือสางใดๆเหลืออยู่เลยผมพบแต่พวกผู้ชายที่เป็นญาติพี่น้องของกลุ่มเสือ ซึ่งต่างก็แกล้งตีหน้าเซ่อไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้น พอตรวจค้นเสร็จแล้วมีคำสั่งให้ไปรวมกำลังที่บ้านของนายไหลพ่อตาของเสือสน ซึ่งมีนางปุ่นแม่ยายกำลังนอนป่วย และนางทองเลื่อนเมียสาวขุนโจร100 ศพกำลังให้นมลูกอยู่ นางทองเลื่อนได้ตอบปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ไม่ได้พบเสือสนมานานเกือบ3 เดือนแล้ว เงินทองเสือสนก็ไม่เคยให้ หรือแม้แต่ลูกก็ไม่เคยมาอุ้ม เวลามาหาที่บ้านก็มักชวนกันออกไปคุยในป่า อีกทั้งยังกล่าวต่อไปอีกว่า แต่งงานอยู่กินกับเสือสนมานาน4 ปีแล้ว มีบุตร2 คน คนโตชื่อเด็กชายทองสุขอายุ3 ขวบ ส่วนคนเล็กชื่อเด็กหญิงเครือวันอายุ4 เดือน รู้สึกเสียใจที่เขากลายเป็นโจร เคยบอกให้เขาไปมอบตัวเหมือนกัน แต่เขาก็ทำเฉยๆเลยไม่รู้จะทำอย่างไร ส่วนนางคำใสพลมาหญิงชราวัย60 ปี ซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าของเสือสน พอได้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้สื่อข่าว แกกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เสียใจที่มีลูกเป็นโจร พลตำรวจตรีชนะวงศ์ชอุ่ม ผู้บัญชาการซึ่งอำนวยการปราบปรามอย่างใกล้ชิด ได้เข้าเกลี้ยกล่อมนางทองเลื่อนเมียของเสือสน และบรรดาญาติๆของเสือให้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เสียดีๆ ทางเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมอย่างที่สุด ซึ่งนายสุนทรพี่ชายของเสือสนก็รับคำจะพยายามเจรจากับเสือน้องชายเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็ว ถ้ามีโอกาสได้พบกัน เวลาต่อมากำนันผู้ใหญ่บ้านได้เข้ามารายงาน มีคนพบเสือ9 คนเดินแบกปืนตัดทุ่งนาไปทางคลองลาง ในจำนวน9 คนนี้ผู้พบยังจำได้ว่า4 คนคือเสือสน เสือศักดิ์ เสือบุญและเสือชู ผ่านมาบนเส้นทางทางออกจะไปกบินบุรี จนเวลาประมาณ 20 นาฬิกา มีรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนกท14536 มีนายสุรินทร์กองสุวรรณเป็นผู้ขับขี่ ได้นำทหารช่างสหรัฐอเมริกา จะเข้าไปเที่ยวในเมืองฉะเชิงเทราได้ถูกกลุ่มโจรใช้ปืนซันโวเพื่อปล้น กระสุนปืนโดนตัวถังรถเสียหาย เพราะดีที่ไม่มีใครเป็นอันตราย ข่าวการปะทะระหว่างตำรวจกับกลุ่มโจร เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน สายได้รายงานเข้ามาว่าได้พบเสืออาจหรือนายสมบัติ ที่บ้านของนายฟ้อนหมู่ 6 บ้านโคกขวางตำบลหนองโพรง ห่างจากตัวตลาดอำเภอศรีมหาโพธิ์ประมาณ 5 กิโลเมตร ทันทีที่ทราบข่าว สิบตำรวจเอกบุญส่งนาวรังสี มือปราบแห่งกองปราบปรามตำรวจภูธร กับพลเสรีได้ไปดักรออยู่ที่หน้าบ้านของนายฟอน ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ริมถนนใหญ่ พลเสรีได้ตะโกนเรียกเสืออาจให้ยอมออกมามอบตัวเสียโดยดี เสืออาจพอได้ยินเสียงตำรวจก็ทำทีจะยอมมอบตัว โดยเดินออกมาพบเจ้าหน้าที่ในลักษณะมือเปล่า สิบตำรวจเอกบุญส่งเห็นเช่นนั้น จึงเดินเข้าไปหาเพื่อสวมกุญแจมือ แต่พอถึงระยะประชิดด้วยความรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบ เสืออาจชักปืนออกมายิงใส่สิบตำรวจเอกบุญส่งในระยะเผาขน กระสุนถูกหัวไหล่ซ้ายทะลุรักแร้ตัดคู่หัวใจพอดี เลือดพิทักษ์สันติราษฎร์ที่แข็งแกร่งดุจเหล็ก แม้จะถูกกระสุนปืนของเสืออาจ แต่ด้วยสัญชาตญาณการต่อสู้ สิบตำรวจเอกบุญส่งก็โผลเข้าใส่ทันที ทำให้ทั้งคู่กอดปล้ำกันจนล้มลงสู่พื้นดิน แต่พิษบาดแผลที่ถูกกระสุนปืน ทำให้สิบตำรวจเอกบุญส่งหมดกำลังเสียก่อน เสืออาจจึงสลัดตัวออกมาเตรียมจะวิ่งหนี ในจังหวะเดียวกันนั่นเอง พลเสรีซึ่งหายจากอาการตกตะลึง ได้ใช้พานท้ายปืนคาไบที่ถืออยู่ในมือ โดดเข้าตีศีรษะเสืออาจจนพานท้ายปืนหัก แต่ไม่อาจหยุดยั้งเสือร้ายผู้กำลังจนตรอก เสืออาจได้ฉวยโอกาสที่พลเสรีกำลังหันรีหันขวาเพราะปืนหัก กระโจนหนีอย่างไม่คิดชีวิต พลเสรีได้วิ่งติดตามไปใช้ปืนพกยิงไล่ตามไป6 นัด นัดหนึ่งถูกบริเวณใบหน้าของเสืออาจ ซึ่งก็ไม่สามารถหยุดเสืออาจลงได้ ขณะที่กำลังไล่กวดติดตามไป ก็ได้ยินเสียงของสิบตำรวจเอกบุญส่ง ร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด เสรีกลับมาก่อน พลเสรีจึงต้องปล่อยให้เสืออาจหลบหนีไป โดยทิ้งหยดเลือดไว้ตลอดทาง แล้วหันกลับมานำร่างของสิบตำรวจเอกบุญส่ง ออกไปที่ถนนใหญ่ซึ่งมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดรออยู่ รีบนำตัวส่งไปยังสถานีอนามัยอำเภอศรีมหาโพธิ์ แต่สิบตำรวจเอกบุญส่งทนพิษบาดแผลไม่ไหว ได้สิ้นใจก่อนในระหว่างทาง